ไล่ออกจากบ้าน
เจ้าสิงแก้ว รวมหมู่ อาศัย อยู่ ที่วัด เอาสันดาน มาดัด ที่เคยอึดอัดแทบแย่ พอเลิกเล่า เสียได้ ก็ตั้งใจ จะบวช ฉันเลิกเล่า ทุกขวด ตั้งใจ จะบวช ให้แม่ เคยไร ค่าเหมือนผ้าคีริ้ว ขอเป็น ผ้าพริ้ว ผ้าแพร
เมืองก็อยู่ไม่ได้ บ้านก็กลับไม่ได้ แต่ก็ดีเพื่อนดีกว่าเราโดนตัดหัวใช่ไหมล่ะ เรามีหัวซุ่งหัวซุนไม่ได้ ยัง
เมื่อก่อนเนี่ย ฉันเคยเข้าใจ น้อยใจพ่อผาเมืองคิดว่าพ่อเขาไม่รักฉันก็เลยกินเหล้าเมายาประชดพ่อแต่ที่ไหนได้นะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
อืม มัน
สุดท้ายเนี่ยเราต้องมาใช้ชีวิตต่างบ้านต่างเมือง
อืม
แล้วก็รอคอยโอกาสไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ดาวประดับป่าสักที
อืม
ขอบคุณนะครับรางวัลอะไรมอบกับพระเอกศรราม
ขอบคุณเจนะครับ
อ่ะแล้วนึกยังไงหนีมาด้วยฮะ
นะครับ เออเออถามดิ
ฮะเราอ่ะ
เอ้า แล้วหนีมาด้วยกันเนี่ยเนี่ย
ดีไว้ตามหาพ่อ
พ่อไปไหนอ่ะ
เออ
อ่ะพ่อไปไหน
ติดผู้หญิง
อืมดูดิ
ไปกับป้าสามคืนสามวัน
พ่อเขาอาจจะไปทำงานหากินหาเงินก็ได้ลูกเอ้ย
เอาไปติด
ฮะ
น่าสงสารนะ
น่าสงสารเนื้อเด็กก็เนื้อตามหาพ่อพ่อไปติดผู้หญิงก็ได้
ขอบคุณครับ
พ่อไปติดผู้หญิงแถวไหนรู้ไหม
ชลบุรี
ไอ้นี่รู้ที่หมดเลยเว้ย
ขอบคุณครับ
ให้พูดอะไรก็พูด
บาสบาสบาส
ครับ
พูดไปเรื่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อ้าวใครจะให้รางวัลนะครับน้องรถเบนซ์นะครับน้องบีเอ็มน้องเรียกได้นะครับ
รางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับ ขอลานิดนึงครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณ สำหรับรางวัลจากทุกท่านนะครับที่
ขอบคุณครับ วันพรุ่งนี้นะครับแฟนคลับนะครับชาวกทมนะครับ
แล้วมานั่งขี้เลยหน้าเวทีเนี่ย
ขอบคุณครับไปให้กำลังใจ พระเอกศรรามได้นะครับช่วงเวลาสี่โมงยี่สิบนะครับที่ Central World นะครับกับงาน The Melody of Life Music Festival นะครับ ที่ เวที Idol Stage นะครับหน้า เอช แอนด์ เอ็ม นะครับไปให้กำลังใจพระเอกกันได้นะครับ
นี่สี่โมงเย็น
ขอบคุณนะครับคุณพี่สาว
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ด้อมท่าจีนนะครับ
สี่โมงเย็น
พี่ออยนะ
ไปปลุกผมด้วยพรุ่งนี้สี่โมงเย็น
จะนอนนานอะไรขนาดนั้นน่ะนอนยันสี่โมงเย็นเลย
ขอบคุณครับคุณพี่ออย
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ครับดีครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ที่มีให้กับศิลปินนะครับ และพรุ่งนี้นะครับก็สามคืนเลยนะครับอยู่ที่สมุทรปราการนะครับบางพี วัดอะไรนะพ่อนะ
วัดบางพลีใหญ่
วัดบางพีใหญ่นะครับ
ขอบคุณครับ
ใครอยู่แถว
สามวันสามคืน
เล่นลิเกอยู่ที่นั่น
เล่นไฮโล
เล่นลิเกเท่
เอา เมื่อก่อนลิเกนอนค้างลงลิเกทำอะไรนะเล่นไฮโล
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
มันไม่เล่น
นี่
ครับ
นี่มาด้วยกันเหรอเนี่ยฮะ
มาด้วยกันเนี่ยมันตามมาด้วยเนี่ย
ก็ดีเหมือนกันไม่เป็นไรแต่ว่ามาอยู่กับพวกพี่เนี่ย
เออ
จะลำบากนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้นะเราไม่ได้อยู่แผ่นดินของเรา
อืม
ก็โชคดีที่หลวงตาท่านใจดีให้เราได้กินข้าววัดได้นอนอาศัยที่วัด
เออ
แต่ก็ไม่รู้นะพอมาอยู่ต่างที่แล้วเราจะทำยังไงล่ะถึงจะได้ดาวประดับบ่าได้
นั่นนะทีมันไม่มีโอกาสเข้ามาเลยว่าเราคงจะต้องหาออกไปหาโอกาสกับตัวเองไหม
แล้วจะไปหาที่ไหนเรายังไม่รู้จักใครเลย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
รอง
ช่วยด้วย
ตบมือ
ช่วยด้วย
เจ้าสิงแก้วตกใจ ว่าเสียงอะไร ดังมา
ช่วยด้วย
ทางโน้นก็เฮ ทางนี้ก็ฮา
เสียงแฟนหนูนี่
อ้าวเฮ้
อะไรนะ
เสียงแฟนหนูนี่เอง
เสียงใครยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
เสียงแฟนหนูนี่เอง
ทางโน้นก็เฮ ทางนี้ก็ฮาเสียงดังมา หนวกหู
ไปด้วยกันนะ
จะเดินไป มันก็ช้าง จะขี่ม้า ไปดู
ไป
และสำหรับฉากนี้ เพื่อความสวยงามด้านหน้าเวที ได้ท่านผู้ชมได้ชมบทบาท จากพระเอกศรรามของเรา ไร่รำระบำมา ให้พี่น้องได้ชม ฝากงานวันอาทิตย์ที่หกเมษายนหกแปด งานเทศมหาชาติทรงเครื่องพระมหาราชันและทีมงาน ศรรามน้ำเพชร วัดใหม่หนองคดอำเภอบางซ้าย วัดพี่วัดน้องกับ วัดวังชโดครับพี่น้องฝากไว้ด้วยครับปีหกแปดวันที่หกเมษายน ฉากนี้ชมบทบาทจากพระเอกศรราม ไร รำระบำมา พวกทวนให้กับพี่น้องได้ชม ขอบคุณเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นงานฉลองอัฐิให้กับคุณพ่อบุญเกื้อ สุนทรสาร และรวมญาติที่ร่วงรับไปแล้ว เจ้าภาพนางมนทาสุนทรสารพร้อมด้วยบุตร ธิดาเขยสะใภ้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาแสดงที่วัดวังชโด ตำบลวังพัฒนา อำเภอบางซ้ายอยุธยาสำหรับในคืนวันนี้ เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องสิบสาม สิบสี่ สิบห้าพบกันที่วัดบางพลีใหญ่ แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวัดบางเคียนวิเทียนฉายครับบางปะอินอีกครับพี่น้อง และช่วงบ่ายตอนเย็นไปเจอกับศรรามน้องบาสน้องเต๋าน้องเบลที่เซ็นทรัลอยุธยา
ฝากไว้ด้วยนะครับยี่สิบนี้นะครับ
มาแล้วครับ เอาละเปียไม่มีม้าก็เลยดู
นี่ครับสไปเดอร์แมน
อ๋อเป็นสไปเดอร์แมน
เหาะได้
เฮ้ย ครับชมการไร่รำระบำมา จากพระเอกศรรามน้องรถเบนซ์ น้องมาร์ทน้องเต๋า ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับรอง ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเร่ง เต้นในดีนะเออน้องบีเอ็มนั่งมองอยู่นี่ครับ
เออ
ขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีมากมายขอบคุณพี่น้อง ที่ชม ไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน เอครับเดี๋ยวมีท่าม้าหมุนตัวด้วยนะครับพี่น้อง วันนี้สอน ดาวตลกทั้งสองสาวบ้านอาจจะอ่อนล้าหน่อยครับวันนี้มีงานลำกลางวันเอครับ เฮ้ย สนุกกันต่อไปนะครับพี่น้อง รถทะเบียนหกกไก่ทอทง สี่เจ็ดศูนย์สามกรุงเทพ ขยับรถกันด้วยนะครับสี่เจ็ดศูนย์สามครับทะเบียนกรุงเทพครับหกกไก่ทอทง นี่ครับการควบขี่ม้ามีผู้กำกับมานั่งดูอยู่ด้วยครับนั่น
นี่ครับ
เฮ้ย วะ เฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์ดูลูกศิษย์ลำ
เฮ้ย หกกไก่ทอทงสี่เจ็ดศูนย์สามขยับรถด้วยครับ เอาแล้วครับตามมาหมุนตัวครับ เฮ้ย จึ๊บนี่ เออนี่ครับตามมาหมุนตัว ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เดี๋ยวลองใหม่อีกเที่ยวหนึ่ง นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ จึ๊บ ฮิ คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงเรื่องไข่แตกกอ ตามคำขอของท่านเจ้าภาพ เอา เย้
ไปนะครับสไปเดอร์แมน ว้าว